พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า แง่มุมที่สำคัญในมัทธิวบทที่ 5 ถึงบทที่ 7 สัปดาห์ที่ 5 โครงร่าง พลไพร่แห่งอาณาจักรมีประสบการณ์ต่อการอธิษฐานเป็นการส่วนตัว เพื่อติดต่อกับพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของพวกเขาในที่ลับลี้ เพื่อมีการรับสุขที่ลับลี้ต่อพระองค์ วันอังคาร อาราบิก 5 เราควรอธิษฐานให้มาก แต่ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราอธิษฐานมากเท่าไหร่ ถ้าเราอธิษฐานทุกวันโดยไม่บอกใคร หรือไม่ให้ใครรู้ว่าเราอธิษฐานเลย นั่นก็หมายความว่าเรามีพลานามัยดี และเราก็กำลังเติบโตอยู่ อาราบิก 6 พลไพร่แห่งอาณาจักรจะต้องมีประสบการณ์ต่อการอธิษฐานในห้องส่วนตัวบ้าง เพื่อจะติดต่อกับพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของเขาในที่ลับลี้ มีประสบการณ์ต่อการรับสุขพระบิดาอย่างลับลี้ และรับคำตอบที่ลับลี้จากพระองค์ อาราบิก 7 เมื่อไรก็ตามที่เราแสดงตัวเองออกมาในการกระทำที่ชอบธรรมของเรา เราก็ไม่มีพลานามัย การแสดงออกเช่นนี้จะขัดขวางการเติบโตในชีวิตของเราอย่างใหญ่หลวง อาราบิก 8 ชีวิตมนุษย์ของเรานั้นชอบที่จะอวด ชอบแสดงออกต่อหน้าสาธารณชน แต่ชีวิตของพระเจ้านั้นซ่อนเร้นไว้เสมอ คนหน้าซื่อใจคดคือผู้ที่แสดงให้ปรากฏทางภายนอก แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย อาราบิก 9 ในชีวิตธรรมชาติของเรานั้น เราไม่มีทางฝึกความเคยชินในการดำเนินชีวิตที่ซ่อนเร้นในที่ลับลี้ได้เลย มีแต่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นชีวิตที่ไม่รับสุขการแสดงตัวเท่านั้น เรื่องนี้จึงจะเป็นไปได้ ถ้าเราจริงจังกับการเป็นพลไพร่แห่งอาณาจักร เราต้องเรียนรู้ที่จะมีชีวิตเป็นอยู่โดยชีวิตที่ซ่อนเร้นของพระบิดาของเรา สัปดาห์ที่ 5 วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 1 แต่ท่านจงระวังให้ดี อย่าทำความชอบธรรมของท่านต่อหน้ามนุษย์ เพื่อหวังจะให้เขาเห็น มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 6 ฝ่ายท่านเมื่ออธิษฐาน จงเข้าในห้องชั้นใน และเมื่อปิดประตูแล้ว จงอธิษฐานขอจากพระบิดาของท่านผู้อยู่ในที่ลับลี้ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลับลี้จะทรงตอบแทนท่าน การเติบโตในชีวิตที่แท้จริง คือการตัดทิ้งไปซึ่งตัวเอง เราควรอธิษฐานให้มาก แต่ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราอธิษฐานมากเท่าไหร่ อย่างนี้ถึงจะมีพลานามัย ถ้าท่านอธิษฐานทุกวันโดยไม่บอกใคร หรือไม่ให้ใครรู้ว่าท่านอธิษฐานเลย นั่นก็หมายความว่าท่านมีพลานามัยดี และท่านก็ยังคงเติบโตอยู่ อย่างไรก็ดี สมมติว่าท่านบอกผู้อื่นอยู่เสมอว่าท่านอธิษฐานมากเท่าไหร่ ถ้าท่านทำอย่างนี้ ท่านจะไม่เพียงสูญเสียบำเหน็จของท่านเท่านั้น แต่ท่านจะไม่เติบโตในชีวิต และไม่มีพลานามัยด้วย เราทุกคนล้วนต้องยอมรับว่าเรามีตัวเองที่มีเล่ห์เหลี่ยมและเนื้อหนังที่มีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ในตัวเรา เมื่อเราอธิษฐานอยู่ในห้องตามลำพังก็มักจะปรารถนาให้คนอื่นได้ยินเรา ทำนองเดียวกันเราทำความชอบธรรมโดยมีเจตนาให้คนอื่นได้เห็นการกระทำเหล่านั้น ความปรารถนาและเจตนาเช่นนี้ล้วนไม่ใช่เรื่องที่มีพลานามัยแต่เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าเราไม่เติบโตในชีวิต ถ้าท่านอยากเติบโตและมีพลานามัยดีในด้านชีวิตฝ่ายวิญญาณ ท่านจะต้องประหารตัวเองที่อยู่ในการทำความชอบธรรม ไม่ว่าเราจะทำความชอบธรรมแบบไหน ให้สิ่งของฝ่ายวัตถุแก่วิสุทธิชนทั้งหลาย อธิษฐาน อดอาหาร ทำอะไรเพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย เราก็ต้องพยายามทำสิ่งเหล่านี้ในที่ลับลี้ให้ถึงที่สุด ถ้าการกระทำที่ชอบธรรมของท่านอยู่ในที่ลับลี้ ท่านก็แน่ใจได้เลยว่าท่านยังคงเติบโตในชีวิตและมีพลานามัยดี แต่เมื่อไรก็ตามที่ท่านแสดงตัวเองออกมาในการกระทำที่ชอบธรรมของท่าน ท่านก็ไม่มีพลานามัย การแสดงออกเช่นนี้จะขัดขวางการเติบโตในชีวิตของท่านอย่างใหญ่หลวง เลือกอ่านข่าวสาร จักรวาลนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าพระเจ้าทรงซ่อนเร้น ทรงอยู่ในที่ลับลี้ แม้พระองค์จะทรงทำสิ่งต่างๆไว้มากมายมหาศาล แต่คนทั่วไปกลับไม่รู้เลยว่าพระองค์ทรงเป็นผู้กระทำ เราอาจเคยได้เห็นสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำ แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นพระองค์เลย เพราะพระองค์ทรงซ่อนเร้น ทรงอยู่ในที่ลับลี้เสมอ ชีวิตของพระเจ้านั้นมีเนื้อแท้ที่ลับลี้และซ่อนเร้น ถ้าเรารักผู้อื่นด้วยชีวิตของเราเอง ชีวิตนี้จะหาทางแสดงตัวเองออกมาต่อหน้ามนุษย์ แต่ถ้าเรารักผู้อื่นโดยความรักของพระเจ้า ความรักนี้จะถูกซ่อนเร้นไว้เสมอ คนหน้าซื่อใจคดคือผู้ที่แสดงให้ปรากฏทางภายนอก แต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย ทุกสิ่งที่เขามีจึงเป็นแค่การจัดแสดงทางภายนอกเท่านั้น ไม่มีความเที่ยงแท้ที่อยู่ภายในเลย นี่คือสิ่งที่ขัดกับพระนิสัยของพระเจ้า และชีวิตที่ซ่อนเร้นของพระองค์อย่างสิ้นเชิง แม้พระเจ้าจะทรงมีสิ่งต่างๆอยู่ภายในพระองค์มากมาย แต่ก็มีแค่เล็กน้อยเท่านั้นที่ปรากฏออกมา ถ้าเราเป็นอยู่โดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ถึงเราจะอธิษฐานมาก แต่คนอื่นจะไม่รู้เลยว่าเราได้อธิษฐานไปมากเท่าไหร่ เราอาจให้ออกไปเป็นจำนวนมากเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แต่จะไม่มีใครรู้เลยว่าเราให้ไปเท่าไหร่ เราอาจอดอาหารอยู่บ่อยๆ แต่คนอื่นก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน นี่คือเนื้อแท้ของพลไพร่แห่งอาณาจักรในการกระทำความชอบธรรมของเขา เมื่อคนที่อยู่ฝ่ายโลกบริจาคเงิน $100 เขาจะโฆษณาจนราวกับว่าเขาบริจาคไปมากกว่านั้นมาก แต่เมื่อคริสเตียนอย่างเราให้ออกไป $100 ทางที่ดี เราให้คนอื่นรู้แค่ว่าเราให้ไป10 เซนต์ก็พอแล้ว เราทำมากกว่าสิ่งที่เป็นที่ประจักษ์แก่ตาของผู้อื่น การให้ในลักษณะนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะปฏิบัติได้ในชีวิตธรรมชาติของเราเลย ทางเดียวที่จะเป็นไปได้นั้นอยู่ในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นชีวิตที่ไม่ชอบแสดงออก นี่คือประเด็นสำคัญที่อยู่ในพระคำตอนนี้ ถ้าเราจริงจังกับการเป็นพลไพร่แห่งอาณาจักร เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นอยู่โดยชีวิตที่ซ่อนเร้นของพระบิดาของเรา เราต้องไม่เป็นอยู่โดยชีวิตธรรมชาติของเรา ซึ่งมักจะแสดงตัวเองออกมาอยู่เสมอ ถ้าเราเป็นอยู่โดยชีวิตที่ซ่อนเร้นของพระบิดาของเรา เราจะทำสิ่งต่างๆมากมาย โดยไม่แสดงสิ่งเหล่านั้นออกมาให้สาธารณชนเห็น ทุกสิ่งที่เรากระทำจะอยู่ในที่ลับลี้ ซ่อนเร้นจากสายตาของผู้อื่น ชีวประวัติของวิสุทธิชนเป็นจำนวนมากเปิดเผยว่า สิ่งที่พวกเขาทำล้วนอยู่ในที่ลับลี้ เป็นสิ่งที่มักจะไม่มีใครรู้ จนเมื่อเขาตายไปแล้วจึงจะมีคนรู้ การอธิษฐานของเราควรอยู่ในที่ลับลี้ พลไพร่แห่งอาณาจักรจะต้องมีประสบการณ์ต่อการอธิษฐานในห้องส่วนตัวบ้าง เพื่อจะติดต่อกับพระบิดาฝ่ายสวรรค์ของเขาในที่ลับลี้ มีประสบการณ์ต่อการรับสุขพระบิดาอย่างลับลี้ และรับคำตอบที่ลับลี้จากพระองค์